เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆที่ไว้วางใจรักษาฟื้นฟูไปกับ ReBRAIN พวกเรา ReBRAIN นะคะ จะทำเต็มที่ขอให้พี่ๆนะคะ สู้ไปกับพวกเรา สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีกระต่ายขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านนะคะก้าวผ่านทุกๆปีไปได้ด้วยรอยยิ้มและความสุข Happy New Year ค่ะ
ขอให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ ReBRAIN จะเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนตลอดไปค่ะ
อวยพรพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆ สมหวังทุกประการนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขีสุขังมีพลังตลอดปีและตลอดไปค่ะ
ในปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขออำนวยอวยพรนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ในสากลโลกนี้ อวยพรให้พี่ๆนะคะ มีครอบครัวที่มีความสุขค่ะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมพรปรารถนานะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ และพบกันใหม่ปีหน้า 2023 ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจ ของเราเอง